เหมือนมีตัวอะไรบางอย่าง แอบอยู่ที่หน้าต่าง เขาคือใคร ใครคือเขา เขารออะไร <laughs> อยากออกมาข้างนอก อยากออกมาข้างนอก อยากออกมาช่วย ใช่ไหมออสติน ออสติน เอางอนซะละ งอนละ เขาเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง งอนละ วันนี้ออกมาทำความสะอาดแน่ สถานที่พร้อม สถานที่เราพร้อมที่จะต้อนรับ summer แล้ว เรารอแค่ <laughs> แค่อากาศ เราจะรอแค่อากาศเท่านั้น เพราะว่าอากาศช่วงนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แดดออกจะไม่นาน ออกออกมืดมืดดับดับสว่างอะไรประมาณนี้ แต่ก็โอเคอยู่ แต่ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็คือ <laughs> อากาศหนาว หนาวมาก เนี่ยขนาดไม่มีลมนะ เงียบไม่มีลมเลย พร้อมแล้วฮะ เตรียมพร้อมแล้วสำหรับสถานที่ เราจะรอเฉพาะ บรรยากาศ <laughs> เท่านั้น บอยยังเอาออกมาก็ได้ บอยยังเอาออกไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอากาศไม่แน่นอน เวลาหิมะตกตามช่องลมนี่จ้ะ พวกฝุ่นหรือว่าพวกไอ้ละอองน้ำหรือว่าอย่างที่มันเข้ามาเนี่ยมันมันบ่คุ้ม เราต้องซื้อบอใหม่ประมาณเนี้ยก็คือรอรออากาศ ให้อากาศแบบโอเคก่อนเราถึงจะขนอุปกรณ์ออกมา เครื่องสอบเครื่องเสียงพร้อม <laughs> ฮัลโหล สุดหล่อ สุดหล่ออยากออกมาช่วย เพราะว่ามีมีเสียงเสียงนก เสียงนกเสียงกาวินว่อนเลยตอนนั้น เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็อยากออกมา บรรยากาศแบบบ้านบ้านบ้านนอกคอกนาที่ต่างแดน เสียงนกเสียงกาเพิ่นถ่ารอ รอให้เราเปิดประตู ไม่ต้องออกมาไม่ต้องช่วยเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณหลายๆดูหน้าตาละห้อย อยากออกมาใช่ไหมอะรู้ ง่วงใช่ไหม <laughs> ง่วงก็ไปนอน เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้าไปแล้ว คงจะหิว มารอ มารอ เสร็จเรียบร้อย สถานที่เราพร้อม รอแต่บรรยากาศ summer เราพร้อมแล้ว